รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านค่ะ สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมทิพย์ยังอยู่ที่นี่ค่ะ บ้านกึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะของคุณอายอดชายเมฆสุวรรณนะคะ อดีตพระเอกภาพยนตร์ชื่อดังที่วันนี้นะคะ เปิดบ้านให้เราได้มาพูดคุยกัน สัปดาห์ที่แล้ว ได้ฟังเรื่องราวทึ่งๆเอาไว้นะคะ ฝีมือรูปปั้นอะไรต่างๆ ที่อยู่ในนี้ เป็นฝีมือของคุณอายอดชาย วันนี้ก็เลยจะมาคุยกับคุณอาต่อค่ะ แต่ว่าพิธีกรค่ะ พิธีกรคู่ของหนูน้องข้าวฟ่างยังไม่มาอีกแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวค่ะพี่
จนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มา
ยังอีกยังอีก
เอ้าฟาง
ข้าวฟ่างตัวเป็นๆเลยค่ะพี่คะ
ข้าวฟ่าง อ้าวแล้วมายืนทำอะไรยังไงตรงนี้
เอ้าหนูยืนของหนูอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอะค่ะทำไมพี่ไม่เห็นหนูอะหนูเห็นพี่เดินผ่านไป อยู่ตรงเนี้ยก็คิดว่าจะเห็น
พี่นึกว่าเป็นรูปปั้น
โอ้โหพูดได้ไงรูปปั้นอะไรจะสวยมีชีวิตชีวาสักขนาดนี้ล่ะคะ
ในวันนี้ทำหน้าที่อยู่อีกหนึ่งสัปดาห์นะ
อยู่ค่ะ
โอ้โหเอ้ยเราก็นึกว่าฟางยังไม่มา นี่วันนี้คุณอายอดชาย
ค่ะ
จะพาไปดูอีกหนึ่งมุมที่บอกว่า exclusive มากๆ เห็นแล้วจะแบบร้องว้าว
Exclusive แปลว่าอะไรคะพี่
exclusive
Exclusive
อ่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะพร้อมไหมคุณอารออยู่ ไปยัง
ไปค่ะพี่
ไป
เดี๋ยวค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะยืนอะไรเป็นหุ่นตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ใช่หุ่นเมื่อกี้พี่ขอโทษ
ไม่ใช่ยืนเป็นหุ่นแต่หนูรอพี่จนตะคริวกินขาหนูแล้วอะ
ไป อ้าวเหรออ่ะ
ช่วยดึงทีได้ไหมคะ
เหรอ หรือว่าจะให้ยืนตรงนี้
เอาไปดีกว่าค่ะพี่
ขี่คอ อ่ะไปขี่ ตะคริวหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีคุณอายอดชายนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วมาพูดคุยกับคุณอา ยังติดใจยังไม่หายตื่นเต้นเลย กับผลงานศิลปะที่คุณอาบอกว่าทำเอง วันนี้เปิดรายการมายืนอยู่หน้าศิลปกรรมที่สวยมากๆฝีมือคุณอาอีกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้
ฮะ นี่ด้วยเลยด้านหลังไม้อะไรต่างๆ
ฮะ อ๋อเอาไม้เนี่ยไปซื้อมาเพราะว่าเป็นไม้แกะดูแล้วมันลงตัวพอดีอะนะแต่ว่าเป็นฝีมือของพม่าช่างแกะชาวพม่า
อ๋อ ค่ะ
เราก็เห็นว่ามันลงตัวดีแต่พระองค์พระพิฆเนศเนี่ยปั้นเอง
โอ้ย
โอ้โห
แต่หล่อด้วยสำริดนะหล่อด้วยสำริด
สวยมากคือพระพิฆเนศเนี่ยจะมีหลายปางนะ
สวยมาก
ใช่
คะ ปางนี้เป็นปางอะไร แล้วทำไมถึงปั้นออกมาเป็นทรงนี้ที่มายังไงคะ
ฝันเห็นท่านมหา
อ๋อ
แล้วลักษณะของท่านคืออ้วนนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะที่ ไม่เหมือนผู้ใหญ่คล้ายๆเด็ก
ค่ะ
คล้ายๆเด็ก นะฮะ แต่ว่าอ้วนมากแล้วก็แต่ว่าท่านมาในลักษณะเครื่องทรงแบบอินเดียนะ
อืม
ลักษณะมาแต่งตัวแบบอินเดียเลยแต่ว่า เราเปลี่ยนมาเป็นเครื่องทรงในสมัยอยุธยา
หนูแอบรู้มาบอกว่าแต่ก่อนเวลาคุณอาเจออะไรบางทีเห็นลูกตัวเอง
ค่ะ
กำลังเด็กๆอยู่
อืม
ก็ควักดินในบ้านมาปั้นอะไรอย่างนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
คือมันมีอารมณ์ตอนนั้นไงอารมณ์ตอนนั้นปั้นตอนนั้น
แปลกเนาะ ค่ะ
เสร็จตอนนั้นแล้วจะมาให้ทำอีกให้เหมือนอย่างนั้นก็คงทำไม่ได้
ไม่ได้แล้วแล้ว
อืม ไม่ได้เฉพาะแค่งานปั้นหนูเห็นจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ด้านหน้าเนี่ยมีภาพวาดด้วย นี่คือฝีมือคุณอาด้วยไหมคะ
อ๋อนี่ไปถ่ายหนังที่ฮ่องกงเรื่องยอดชาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็รูปสองรูปนี่คือผู้ร้ายในเรื่องเสร็จแล้วพอช่วงเวลาพักเนี่ยเขานั่งเผลอ
ค่ะ
เรามีกระดาษมีปากกาแล้วก็เลยสเก็ตรูปเข้าไว้ รูปนี้ประมาณ40กว่าปีแล้ว
โห
ประมาณ40กว่าปีแล้ว
สเก็ตนี่ใช้เวลาเป็นนาทีไหมคะ
ประมาณไม่ถึงนาทีอะ
โอ้ย
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาที
คือแบบดูเป็นเรื่องง่ายของคุณอามากเลยอะการวาดการปั้นอะ
ไม่
เอางี้ คุณอาบอกแบบนี้เนี่ยทิพย์ยังไม่ได้เห็นคุณอาทำผลงานจริงๆเดี๋ยวทิพย์ขอกระดาน และคุณอาลองสเก็ตภาพ
ตรงนี้เลยอะคะ
ว่าใช้เวลาที่บอกว่าไม่ถึงนาทีเนี่ยกำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ยค่ะอ่ะ คุณอาจะ
สเก็ต
ได้กรุณาให้เกียรติสเก็ตภาพ
เอาเขียนเขียน เขียนเขียนหน้าคนดีกว่า
อ่ะ
เอาพี่ทิพย์ดีกว่าค่ะ
หน้าคนอ่ะหน้าทิพย์เลยได้ไหมคะ
<laughs>
โอ้ ปรบมือโอ้ นี่เลยอ่ะเทียบอ่ะ
ด้านข้างอืม
เหมือนอยู่นะใช้เวลาถึงนาทีไหม
ไม่ถึง
เออ
แล้วคุณอาครับภาพด้านหลังนี้อะคะคุณอาวาดเองด้วยไหมคะ
อันนี้ส่องกระจกดูเพราะในช่วงที่
อ๋อ
นั่งสมาธิมันเหมือนมีแสงมีประกายวับเข้ามาที่เพราะเรานึกถึงใครรู้ไหมฮะนึกถึงหลวงพ่อสด
หลวงปู่ทวดหลวงพ่อสด
อ๋อ
หลวงพ่อสดหลวงพ่อเงิน
อยู่ด้านบน
เห็น
ใหญ่สุดโครงหน้าใหญ่สุดนี่คือรูปของ
ฮะ
คุณอาเอง
หน้าตาของคุณอา
ฮะในกระจกส่องกระจกดู
แต่ว่าที่ดูด้านบน
เป็นรูปพระ
โอ้โห
ก็เสร็จ
ไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
จิ๊บคะแต่หนูสงสัยอย่างหนึ่งค่ะห้องนี้คุณอาคะดูอลังการมากคือห้องอะไรคะ
อ๋อนี่มีห้องไปอีก
นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งของพระอริยสงฆ์แล้วก็พระประธานซึ่ง คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองซึ่งเรา จำลองมาไว้ในที่นี้ พระประธานฮะ
ข้างใน มีหุ่นขี้ผึ้ง
ฮะ
ขอเข้าไปดู
ขออนุญาตเข้าไปกราบ
เชิญฮะเชิญเลยเชิญ
เคยเจออะไรที่มันเป็นเรื่องแปลกๆในห้องนี้ไหมคะ
มีเรื่องอะไรมาคะ
คือตอนนี้อะค่ะมีนักเรียนที่โรงเรียนมาเล่าให้ฟัง ว่าตอนนี้มีกลุ่มแก๊งวัยรุ่นตั้งแก๊งได้ไถเงินนักเรียนบริเวณโรงเรียนนะคะ ก็เลยอยากให้คุณตำรวจเนี่ยมาช่วยดูแลแถวๆโรงเรียนหน่อยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบให้นะครับ
เออที่เดิมก็ได้ว่ะ
เฮ้ยเดินกลับบ้านเหรอ เฮ้ยพูดด้วยมันไม่พูดด้วยวะ ฮะ
พี่ครับผมจะกลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านอะไรพูดดิก็พูดได้ทำไมมึงไม่พูด
แม่ผมเรียกกลับบ้านแล้วครับผมต้องรีบกลับบ้านไปหาแม่ครับ
เฮ้ยมึงค้นมาดิ
อย่านะครับ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆให้เรา
ไม่มีจริงๆนะครับ
เฮ้ยอยู่เฉย
มีปะ โห
อย่าเอากระเป๋าตังค์ผมไปนะครับ
เยอะเลยว่ะเฮ้ยเงียบๆคุยกับ
ขอโทษครับ
คุยกับเฮ้ยเยอะป่ะตังค์มันเยอะป่ะ
เอากระเป๋าตังค์ผมคืนมานะครับ
เฮ้ยโคตรเยอะเลยว่ะ
แม่ผมให้ตังค์มาครับ
เฮ้ย
ขอเงินคืนด้วยครับ
กูได้ข่าวว่าเด็กโรงเรียนนี้แม่งรวยนี่หว่า
ไม่ครับแม่ผมให้ตังค์
เราก็รวยจริงๆ
ข
เฮ้ยอะไรเราคุยกับกูก่อนดี
ขอกระเป๋าตังค์ผมคืนนะครับ
ถ้ามึงคุยกับกูแต่แรกอะมึงก็ไม่ต้องโดนอย่างนี้แล้ว
แต่แม่ผมเรียกกลับบ้านเร็ว
คุยกับกูก่อนเฮ้ยบอกให้คุย
ขอโทษครับ
ขอโทษอะไรคุยดิ
ผมขอกระเป๋าตังค์คืนนะครับ
นี่แก๊งเรามีกี่คนเนี่ย
สองคนครับ
แล้วเอาเงินไปทำอะไร
ก็ เล่นพนันบ้าง ซื้อยาบ้างครับ
หมู่เดี๋ยวคุมตัวไปโรงพักเลย
ครับ
ฝากเช็คประวัติด้วยนะ ขอบคุณครับ
นี่ดีนะคะที่ครูเนี่ยไปแจ้งความกับเราไว้ก่อนแล้วก็เลยมาลงพื้นที่แล้วก็เจอเหตุการณ์เข้านะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตำรวจทั้งสองคน
ต่อไปถ้ากลับบ้านเนี่ยควรจะให้ผู้ปกครองมารับนะคะหรือถ้าจำเป็นจะต้องกลับบ้านคนเดียวเนี่ยก็ควรจะใช้เส้นทางที่มีผู้คนพลุกพล่านหรือไม่ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางที่เปลี่ยวนะคะ
ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ